โอ
อืมโอ้้
ชีสยืดหนักมากอืม
ยืดมาก แป้งบางกรอบมากดูฟังเสียงกรอบ
อืมแป้งแกบางจริงๆนะทุก
อืม อืม อะไรอ่ะ พิซซ่ารีวิวหมีทะเล อันนี้คือหมีทะเลเคยรีวิวเหรอ
ใช่
อ๋อ
อืม
ใช่
มาการิต้า Hawaiian ปูอัดแฮมไส้กรอกอุ้ยมีหมดเลย ถ้าเพิ่มชีสยี่สิบเองอ่ะ
เพิ่มชีสไปเลย
เพิ่มชีสเลยงั้น
ถ้าถ้าจะ
อันนี้เพิ่งมาถึงใช่ไหมคะเนี่ย
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ รู้จักกับบ้านนั้นล่ะคะ
อ๋อก็เป็นลูกค้าเขาเรียกอ่ะ
อ๋อ เขาเรียกโทร
แต่ไม่ได้ไม่ได้สนิทสนม
เขาโทรเรียกไปใช่ไหม
ไม่ได้ผ่านมาพอดีแล้วบอกขายพิซซ่าที่มาขาย
อ๋อ
ไม่สนิทสนม
ค่ะ
บ้านลุงอยู่
นี่คือแป้งที่แบบว่าลุงทำเองเลยนะคะ อันนี้ homemade เลย
อืม
ใช่ อ๋อแล้วอันนั้นเตา
ก็ซอซอก็ทำเองซื้อแต่ชีส
อ๋อซอสก็ทำเองด้วย
แล้วก็ จ้า
อืม เรียกได้ว่าเป็นพิซซ่า homemade เลยนะเนี่ย
จ้า ที่เอา
อืม
มะเขือเทศสองอย่างมาผสมกัน
ค่ะ รถคันนี้มีทุกอย่าง
รสโดเรมอนหรือเปล่าเนี่ย
เออเหมือนรถเลยมั้งอันนี้คือ
โดเรมอน ประมาณนั้น อันนี้สับปะรดครับแต่
สับปะรด
สับปะรด
ว่าต้องไม่เหมือนสับปะรดสดนะ ต้อง
อืม
ต้องทำมาแล้ว
อ๋อ
อืม
ถึงจะอร่อย
ค่ะ
เหมือนเชื่อมหรือยังไงคะหรือ
ลง ไม่เชื่อมไหมเชื่อมไม่ได้ไม่เชื่อมเป็นเป็น
แล้วไม่เชื่อม อ๋อ
เหมือนบ่มอ่ะ
บ่ม
อ๋อ
อ๋อ ถ้ามันถ้าทำถ้าปอกเลยก็คือมันจะเปรี้ยว
อืมอืม
เปรี้ยวใช่
อ๋อ
ต้องต้องมีเทคนิคอ่ะอันนี้บอกไม่ได้
อื
<laughs> เนาะ
ม สูตรลับสูตรลับ
สุดลับ
ครับผม
อ่า
ไม่งั้นก็ก็เหมือนกันทั่วๆไปใช่ไหม
ค่ะ เหมือนเหมือนเลย
เนี่ยอันนี้เป็นแฮมใช่ไหมคะ
ข้าวแฮมครับผมแฮมอย่างดี
แฮม
อย่างดี โครเท่านั้น แป้งกับไมโคร เยิ้มๆอย่างนี้เลยหนาๆแน่นๆ
อืม
เอาเอา double ชีสนะ
เพิ่มชีสแบบ
ใช่
เยิ้มๆ double cheese ไปเลย
แพ็คเอาไหมหรือว่ากินด้วยกัน
กินด้วยกัน
หรือกินไม่หมด
กินไม่หมดหรอก
เพิ่มชีสขนาดนี้
ครับ
โอ้โห
ครับ เต็มๆเลยครับ
อืม
นี่ลุงจะมีเตาอยู่ในซาเล้งแบบนี้เลย ส่วนตัวเตาส่วนตัว
ก็ส่วนตัว เอาอันมาจากเมืองนอกนะ
โอ้ นี่เพิ่งเคยเห็นนะแบบนี้อุ้ยดีอ่ะ
ข้างในเป็นไฟเหรอ
แก๊สครับแก๊ส
ใช่ใช่เป็นแก๊สไฟ
อ๋อ
แก๊สข้างบนโซลาร์เซลล์ความสว่างเฉย
อืม แล้วก็ปิดเตาแบบนี้โอเคค่ะ
เออดีนะ
สิบนาที
ครับไม่นาน
อันนี้แป้งลุงก็นวดเองเลย
หมักสิบสองชั่วโมง
โอ้
โอ้
ต้องหมักสิบสองชั่วโมง
ใช่ถึงอร่อยไง อันนี้กำลังจะทำแป้ง
มาก
วันหนึ่งวันหนึ่งวันธรรมดาสามสิบแผ่น
อืม
วันธรรมดาขายทั้งหมดสามสิบแผ่น
ครับ
เอาว่า
เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณหกเจ็ดสิบ
อืม
แต่ลูกค้ามาต่างจากต่างจังหวัดไกลๆก็มี
อันนี้ อันนี้ช่างก่อนใช่ไหมคะ
ต้องชั่งครับ
จะได้เท่าๆกัน
จะได้ไม่ลำเอียง
อ่าลุงเปิดเตาแล้ว ใกล้หรือยังคะ
อย่างใกล้ละห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คนเอ่อ burn
เบอร์หน้า
burn ชีสอืม
นี่ค่ะทุกคน เป็นร้านพิซซ่าโฮมเมดนะคะทุกคน
ไปค่ะอืม หูถาดใหญ่มากเลยอ่ะตอนแรกคิดว่าแปดสิบบาทจะได้แบบ เล็กๆโอ้โห ค่ะนี
ม่า
มาแล้ว ก็จะได้แบบว่าชีสเยิ้มๆแน่นๆแบบนี้เลยนะกินแบบริมทะเลแบบนี้ลูลมแรงมาก
ใช่โอ
อืมโอ้้
ชีสยืดหนักมาก
ยืดมา กอืม แล้วก็ร้อนด้วยนะ กินแบบร้อนๆเลยนะจะได้แบบว่าฟิน
อืม
เราไปกินทางโชว์หน้าเตาหน่อยตรงนั้น
ๆอืม
ไม่มี
โอ้ยชีสยืดมากอ่ะทุกคน
ยืดเลยเดี๋ยว
มีแต่พิซซ่า
อืม
เดี๋ยวแบบ แป้งบางกรอบมากดูฟังเสียงกรอบ
อืมแป้งแกบางจริงๆนะทุกคน
อืม อืม
โอ้ชีสชีสยืดหนักเวอร์ ใครชอบชีสยืดๆแบบนี้นะคะทุกคน
ต้องมาที่นี่
นี่เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพิซซ่าแบบระดับเชฟโรงแรม
ใช่
<chuckles>
ทำเองสดใหม่ทุกขั้นตอน ที่แบบได้แบบยืดๆเยอะๆแบบนี้ก็คือบุ๋มสั่ง
มีที่เดียวนะทางประเทศไทย
เพิ่มชีสพิเศษนะคะยี่สิบบาทเอง ปกติราคา
อืม
ทั้งประเทศไทยนะที่นี้เดียว
แค่แปดสิบ
นี่
ลุงบอกที่ทางประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวนี่หาดกระทิงลายพัทยา
<laughs>
อืม
ไป
อืมคือ
อืม